สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ดูครับวันนี้มาพบกับ ผมอีกเช่นเคยครับนายคัมภีร์อีซูซุคิงยนต์ครับ วันนี้นะครับกับการนำรถ FRR Max Torque นะครับมาให้ลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะติดต่อเข้ามานะครับกำลังจะออกรถใหม่นะครับก็สนใจแต่ยังไม่เคยใช้รถอีซูซุนะครับ ว่ามันจะดีอย่างไรแรงอย่างไรนะครับวันนี้หน้าดินนะครับอยู่ อำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้กับตัว Max Torque สองร้อยสิบแรงนะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้ไม่ได้ใช้แรงม้าอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับแต่วันนี้จะได้ใช้แรงบิดนะครับซึ่งมีแรงบิดมหาศาลถึงหกร้อยสามสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับที่รอบต่ำๆนะฮะ แล้วก็นะครับเป็นอัตราทดเฟืองท้ายแบบ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับดูครับแหม่ขึ้นมารอบเดียวขึ้นมาเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ อ่าอันนี้ลองยกล้อให้ดูนะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ นี่ฮะ อันนี้นะครับก็ขับนะครับเป็นรอบที่สองนะครับรอบที่สองของ การทดสอบนะครับนี่นะฮะอัตราทดเฟืองท้ายนะครับ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับตัวนี้ตอบว่าตอบสนองแบบการขึ้นบ่อดีๆเลยนะครับแล้วก็นะครับ วันนี้นะฮะจากการขึ้นบ่อมาเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวลองมาถามคนขับกันดูว่า คนขับเขารู้สึกยังไงนะครับกับรถคันนี้ที่เพิ่งเคยได้ขับกับอีซูซุนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บนี่ครับดินเต็มกล่องเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเต็มกล่องมากเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับ ดินที่ใส่มาเต็มกล่องกันเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ใส่มากันเต็มเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถามคนขับกันสักนิดนึงครับว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับกับ FRR Max Torque สองร้อยสิบ แรงคันนี้ครับ นี่ฮะกับน้องอาร์มนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่บ่อดินนะครับ น้องอาร์มเป็นไงบ้างรถคันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับดีครับดีมาก
หืมเข้าเกียร์เข้าง่ายไหมเกียร์ ได้อยู่เนาะตัวนี้เป็นหกเกียร์นะครับอัตราทดเกียร์หนึ่งเป็นไง
ก็แรงครับเกียร์แรง
แรงเนาะ
แรงอยู่ครับ
ครับเมื่อกี้ขึ้นการการขึ้นทางชันขึ้นเนินมาเนี่ยนะฮะเราต้องเหยียบรอบสูงไหม อือหือพอได้อยู่เนาะตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเอามาใช้นี่จะ มันโอเคกับหน้างานของเราไหม ใช้ได้ดีเลยเนาะ นะครับเนี่ย โอ้โหนะครับวันนี้ก็ เนี่ยฮะต้องมาถาม คนคนขับจริงครับอันนี้คนขับจริงนะฮะซึ่งขับเป็นรอบที่สองนะครับรอบที่สอง นี่นะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องเอา ไปลงที่หน้างานนะครับกับน้องอาร์มนะครับกับ FRR Max Torque นะครับที่ลองในวันนี้ไปครับขอบคุณครับน้องอาร์มนะฮะนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจกับรถ FRR Max Torque นะครับหรือว่ารถรุ่นอื่นๆของ Isuzu นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจนะครับที่จะ ออกรถสักคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของ อีซูซุ นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ใหญ่นะครับ เป็นเกียร์ของรถสิบล้อนะครับ นะฮะก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาในเพจได้โทรเข้ามาได้นะครับ ว่าหรืออยากจะลองรถเนี่ยไม่เคยใช้รถอีซูซุนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามีรถให้ทดสอบก่อนที่ทุกท่านจะตัดสินใจซื้อนะครับแหมวิ่งฝุ่นกลุ่มกันเลยทีเดียวนะครับวัยรุ่นขับรถเนี่ยฮะอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ฝากเอาไปด้วยนะครับดังนั้นยังไม่พอนะครับกับรถ อาร์ อาร์ นะครับ Max Torque นะครับก็ยังมีการรับประกันถึง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ แล้วก็มีฟรีนะครับค่าอะไหล่ค่าแรงนะครับถึง ห้า ปีนะครับหรือว่า หกสิบ เดือนนะครับ หรือว่า สองแสน กิโลนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยหน้างานของลูกค้าครับอย่างนี้ฮะนี่นะครับ เราก็ นำมาให้ทดสอบครับแบบนี้เลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามที่ติดที่รับชมนะครับ ฝากเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี เอส คือจังมาเฮ็ดกันได้ พามาหอดจุดหมายอ้ายเกือบสิตายคามอง จี พี เอส นำทางมาหาน้องว่าสิอยู่สองต่อสองตามจินตนาการ เสียงหวานจ้อยจ้อยบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บัดใดแท้แม่นเจ้าตัวสร้างมาหลอกกัน ที่แท้คนโสดที่คุยแชททุกคืนวันก็คือผู้บ่าวเจ้านาง ส่ง location หลอกอายมา